โอเคห้องเต็มผ้าฉันชั้นหนึ่ง ในชั้นเท่าไหร่ไม่รู้ช่างเถอะเอ้ย โฆษณาเต็มอะไรอ่ะ ทุนซื้อได้เร็วนี้ทางสตรีม
With me!
ในสื่อขั้นตอนแล้วเราล้มเหลวอย่างแน่นอนเอาเตาเตนซิโนนี่เองฮะรู้แล้วฮะ สู้ล้อตัวนั้นนี่หาชนะได้ฮะหลอนตน เอาเดะฮะด่านนี้น่าเด่นด่านที่ผมเคยเล่นมาต่อนานแล้วนะ เดมินานีแนทใหม่เพิ่มเรื่อยๆฮะแต่คนสั้นๆของแซนแซทั้งหลาย แล้วตอนนั้น ออกหมดเลยเหรอล้มเหลวนะเหรอ เซนในเทศพอนี่นะ อย่าโตสิฮะนี่ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะตอนนี้ ตามรู้ให้ดีนะเนียนโอ้ยมาแล้วซอมบี้เยอะแยะเลยโอ้ย
New mag in.
ได้ตัวละซีหนึ่งอัน รอด้วยรอด้วย ถือปืนนี่นะถือไตฉานไม่ได้อะเปลี่ยนปืนนอน งานดีๆนะหนุ่มๆ
New mag.
สุดเดี๋ยวคนเล่นนี่แค่นี้เหรอ3 คนเลยอีกคนไหนอ่ะ ไม่รู้ตาตอนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนโอ้ยเกือบแล้ว ตดล้ออะไรได้หลายอย่างตอนนี้โอ้ หลานๆตามเส้นนายเข้าเร็ว ตอนนั้นนี่มีอะไรใช่ไหม ตอนนี้ตอนตื่นเท่ของฉัน เยอะแล้ว ไอ้ซ่าไอ้ซ่า ด้วย โอ้ย ฉันจะเล่นไปไหนไม่ได้อะเล่นบ้าอะไรเราเนี่ยด้วย แพทคอมเดสอีกแล้วอ๋อคนเดเนียนเดียวที
Affirmative.
ฉันมาแล้ว
Give me a sec, I'm reloading.
เป็นบ้าอะไรนะ ลุงจัดการเองนั่น วิชาลับตื่นตนที่ธาตุ
Come and get 'em!
ป่วยนะเด เนียน
Lovely big guns.
Damn it, balls out, boys!
น้องจ๋าของเนโจนชื่อลืมไปแล้วอ้าว น้องจ๋าผมยา แทนได้น้องจ๋าของเนจูนเองฮะ เป็นสีข้อเลยแล้วโอ้ นั่นไม่หนีโอ้โห
I'm cutting this one open, lads.
ดูไม่ดีเลย เอาไว้เคยเจ็บได้ก็
Tight as a drum, fellas!
ทำตามล็อตตัวเดียวห้าวแล้ว แล้วคุณลุงอยู่ไหนอ่ะ
That's some good stuff I sold you.
ตะตุดฉานี้ ทีเลยนะ
Put it to good use.
Cover me.
โตแท่ไหนที่ตายได้เฮ้ยเดี๋ยวอาวุธจะอยู่ดิอาวุธ
Not very much.
โดนเจ็บเลยแล้วโอ้ย
New man.
Watch it! I'm reloading!
ตื่นตอนเทพ ว้าย
Give me a sec, I'm reloading.
Wait up! Reloading!
Oh crap, they're hot too.
ลงอยู่นี่เองลงล้านเอ้ยเดี๋ยวลงตัวเป็นตัวลอยแล้วตัน
Watch it! I'm reloading!
ลงโชเทพตอนนั้นแล้ว พวกเราอยู่ตอนนี้ห้าวเร็ว ได้เลยที่รักของท่า
Watch it, I'm reloading.
มัวแต่นี้เฮ้ยนี่ นะ
So look out for me.
พวกโง่ทั้งหลายอย่าเพิ่งรีบตายก่อนนะ ดูตัวเองตายอีกโอ้โห
Watch it! I'm reloading!
แย่แล้ว ช่วยฉันด้วยนานเอกโดนทำร้าย
Give me a
ในเทพวันนี้โจเลย
Give me a sec! Reloading!
ยิน
Reloading! Cover me!
เตือนใจนะ ไอ้คนนู้นคนหลายโอ้ย
Reloading!
ยิงศพตัวเองไม่ได้อะอ้าว
Reloading!
โอ้ยอ้วนเทียนี่นะ วิชาลับตื่นเทพิธาต
Wait up, new mag in.
สีแดงเราได้เห็นมือตัวเองเป็นชีโนดิ
Give me a sec! Reloading!
Reloading! Cover me!
ยิงเลยเข้าแล้วโอ้
I'm reloading.
คนรู้อยู่ไหนอ่ะ
Reloading!
โอ้ย คนล่าแน่นแหละสุดๆเลยอ่ะตา199ไอ้ตัวนี้รถแหลกที่หายเลย
Reloading!
ดินเยอะมาก ส่วนฉันด้วยเดเนียน
Give me a sec! Reloading!
เราคนไทยด้วยกันเราช่วยกันแล้ว เอ้ย
Set! Reloading!
มาแล้ว
Reloading! Cover me!
ไหนไรใช่ไหน
Reloading! Cover me!
ลนเทพอยู่ไหนวะ เดเนียอย่าทิ้งฉันตายเธอเทพแล้วไม่ใช่เหรอ
Give me a sec!
เล่นนะผมเล่นเลเวล2อยู่เลยอ่ะไม่ค่อยตั้งใจเล่นเลยทำแท้เลย
Reloading!
ต่อไปจะตั้งใจได้โคตรลานครับตอนนี้เงี้ย ในนี้นายโคตรไทยแท้เดินมือโต๊ดหน้าเลย ถ้าใช้ใจ เอบอดีน้องผมว่า ต่อแต่ผมแบบผมน่ะ
Is open, boys. Come get me.
เต็นชิโนนี่เองอ่ะ หลานๆตามลุนมา ตูตลอดให้ล่ะเราไปร้านขายของที่ไหน ตอนนี้นี่เองต่อเอ ซื้ออะไรนี่ได้ซื้อต่อเยอะฮอนะเติมกระสุน แล้วต่อเราเดินที่ตอนไหนฮะ
Got a few quid left.
Affirmative.
เธอนี่เลินน้อยจริงเลยนะเดนเนียน รีบตายเธอเลยเข้าเร็ว ซื้อหอนอยู่อย่าเยอะ สุดนี้ยิ่งใหญ่ได้เดนเนียนตามลุนมาให้ดีนั่นนะ ตามนั้นนะโอ้ย แล้วหลานสาวคนนั้นเลยตามด้วยเหรอ ฉันซื้อหอนเสร็จ ตามลุนมาเลยเข้าเร็วแถวนี้อันตรายมาก
That's some good stuff I sold you.
คนโง่คนหลายเขา ซอมบอดี้นายแย้ว
Put it to good use.
Head for the shop.
นี่จะเติมเขาอย่างเดียวตอนนี้เติมลูกซอนอยู่แล้วเราตายจะหายหมด
Reloading! Cover me!
แต่สาวน้อยเราต้องลุยกันเป็นทีม เราลุยเดี่ยวไม่ได้
Time to stock up, lads.
อะไรเนี่ยให้เขานัวเนี่ยโอ้ หิวนัวย่าเลยเนี่ยโอ้ย ฉันได้เห็นเหรอเอ้ย
Watch it! I'm reloading!
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วจริงๆเนี่ย
I've moved, so look out for me.
ตามลุนมาให้ดีเลยเข้าหลานๆเลย
Give me a sec.
มาแล้วลุน
Reloading.
ฮึด ตื่นเทพเจ้า เฮ้ยจ้า ตามลุนนายเข้าเลยโอ้ตามอยู่ โอ้ยอ้าวให้ยินตื่น ลุนตาไหนหลานตามเลยด้วย
I'm reloading. Cover me.
ที่โถได้เนี่ย ได้ไอเทมพิเศษแล้วตอนนี้ อินจิโต โอ้ย
Give me a sec. I'm reloading.
ถึงแต่ห้ามโดนเลยเข้าเร็ว ลุนเต็มหมดเลยอ่ะ นี่คือหลานได้เลยตอนนี้ โอ้ยงานเข้าเลยหลานเลยโอ้ยตายแล้ว เอ้ย
Watch it, I'm reloading.
ตามลุนมาเลยเข้าเร็ว เอ้ยเสียตัวไว้แล้ว อยู่ที่ห้องแทบไม่เลิฟอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้
Wait up, new mag in.
แย่แล้ว ตัวตีนานแล้ว โดนอีกแล้ว
No chance, mate.
นั้นดูต้องมาเลยเนี่ย
I'm reloading. Cover me.
ตามเส้นนายอีเดเนียนตามอยู่โอ้ย
Oh, bugger it! Help me!
เอาลุนเอาหลานไปตามสาวเหรอ ตามสาวหมาในตัดหรือเปล่าโอ้ย ตื่นไฮโลเต็บสี่ โอ้ย แอบตอนไหนเนี่ย
Watch it! I'm reloading!
เดเนียนตบตอนให้ดีนะ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย นี่ตายได้หนึ่งคน
Give me a sec! Reloading!
ตามอยู่ คนลนในด้านทุกคนสีทองเลยทำไมผมเดยเนี่ย เขาซื้อได้ของคอนเทนต์เหรอทอเลยขนาดนั้นเนี่ย
Reloading! Cover me!
ยังได้ยินสักตัวเลย แต่ลุนเอาเองหมดเลยใช่เนี่ย
That bloody well hurts!
สวยลุนด้วยเอาตายแล้ว
I'm ready and waiting.
โอ้แย่แล้ว
Watch where you are.
New mag in.
อะไรดีเดเนียน
Give me a sec! Reloading!
ลุนอยู่ตรงนี้นะตอนนี้โหลุนยังไอ้นี่เลยเนี่ย เพิ่มชีวิต นี่นะ เติมนี่เลยเติมเทพ โอ้ย สโล โอ้ย อีกดาบเลย
I'm reloading. New mag.
เต็มมันนี่นี่เอาไว้ให้เอาไว้โคขวาโคอะไรให้เลือกซื้อเลยอ่ะเจอแต่เตอเท่านั้นเลยฮะ ปืนเทพของลุน
I like the big ones,
เทพแล้ว
don't you?
ต้องได้แค่นี้ฮะ ตอนนี้ก็รอเท่าไหร่เนี่ยเอาหายแล้ว เดเนียนเทนตราเอาเว้ย <laughs> แล้วลงไปไหนแล้วอ่ะ นี่จะสีทองได้เหรอเนี่ย น้องเธอทำไมฉันเหินอ้าว โอ้ ผมมาแล้วไอ้นี่นันตายนะตอนนั้นน่ะแย่ดิผมต้องอัพเลเวลใหม่แล้วอ่ะ
Okay, cash here. Someone grab it.
เอาไตหนูเอาเริ่มไตเยอะๆ เราอยู่ที่ตาตาสาวน้อยเอ๋ย แต่ความสี แต่ใส่โซ่ผู้ชายอยู่
Do a good job,
เอ้า
and I'll be waiting.
ผมเห็นเนี่ยผู้หญิงนะเอฮะตายแล้ว ตามลุงมาให้ดีดัน
Let's go buy guns.
นานแล้วไว้ เฮ้ย ยิงตอนไหนวะไม่เห็นสักตัวเลย เฮ้ย
Reloading.
เฮ้ยเนื้อซอมบี้เหรอโอ้โหตายอ่ะ
Cover me.
นี่เลย
Reloading.
รู้อยู่นั้นเองเหรอ มาแล้ว นี่เลย
Give me a sec. Reloading.
โอ้ย
Reloading.
ไอ้
Book it!
นี่เลย นี่เลย
Wait up, new mag in.
เดเนียนโอ้ตายแล้ว ช่วยด้วยช่วยผู้หญิงที โอ้ย โหดโหดเท่านั้นเลย โหลดตัวนี้ตานะตอนนี้ อยู่แย่ตอนนี้ นี่แค่รอบโซเอเนี่ยตัวนั้นนั่น อ๋อไอ้โดยตัวมือแย่ไอ้ตัวดาบนี่เนี่ย เฮ้ยตายแล้ว เดนนี่ด่านเราอยู่ห้องพลาดนะอยู่แทบนานเท่าแน่นอน เธอไปไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เอง หนูตัว โดดไปได้ ศัตรูโดนรถอยู่นี่นานี่ เอ้ย ช่วยฉันด้วยแล้ว
I'm reloading. Cover me.
โอ้ย
Give me a sec. Reloading.
Oh, no chance, mate.
เขาตายแล้วยังเนี่ยหลานเลย ในโรนในโรนเอ้ย นี่แหละ โอ้ย นี่แหละ เจอเนี่ยตาย หลานเร็วเข้าแล้วโอ้ย นี่ผู้หญิงอีแอบมาตอดลงด้วยเนี่ย ได้นี่ ตอดหน้าเลยไอตัวล่อหอยนายยะทันทีเลย ขอล้านปืนเทพเจ้า เฮ้ย นี่ได้ โดนไต
Reloading. Cover me.
ไตนี่เลย
I'm ready and waiting.
ขนาดด้านหลังคนนายนะ
Reloading.
ชีวิตน้อยแล้วนั่นแหละต่อเหลือ34เองแหละ ช่วยด้วยแล้วแล้วที่ผู้หญิงคนเดียวทำนาย ออนตายต่อโถยโดดที่โยนาเสียต่อไอเสียต่อดิ
Reloading.
มองไม่เห็นเลย
Watch it! I'm reloading!
ปูหนีบมาแล้ว นี่ไง
Give me a sec. Reloading.
เอาไป
Wait up! Reloading! Watch it! I'm reloading!
ตามเลย
Give me a sec! Reloading!
I'll tool you up just right.
หนุ่มๆสาวๆ เปิดนี่ตอน วิ่งเร็วขึ้น10 เท่าเลย ได้ลาซื้อหอแล้ว
Who needs some wonga? A bit of spending money for ya. Cha-ching! Money, money, money!
ผมโทษลงไม่ได้นะ เฮ้ย ไหนแต่อย่างนั้นน่ะ
They're coming. I'm gone.
เหลือคนเดียวแล้วนะเดนเนียนตายแล้วได้อย่างนั้นละ เฮ้ยอะไรตอนเนี้ย ออกซอฟเวอร์ตัวฮอนตายเหลือแต่ สุดนี้น่าเศร้าเลย เอ้ยเล่นต่อตายแล้วตอนนี้ตรงแต่ผมแล้วตาย เอ้ยเดนนี่เหลือคนเดียวสิโอ้พระเจ้าจมเลย ทำไมจะอย่างนั้นวะลุนยังหนีเลยอ่ะ แล้วตบไอ้นั่นเหรอฉันได้เช่าของซอฟเวอร์ซะหน่อยดิ เดนนี่นึนตายแน่นอนเอานึนนั้นออกเด้อเติน
I'll be here.
เรอเทพแล้ว โอ้ย เอาตาย นี่เลย โอ้ย สวยด้วย ตายแน่ๆแล้วคนเลย สวยด้วยผมตายแล้วจบสิ้นเลยนะสำหรับซอฟเวอร์นี้ โอ้ยโอ้ย ชีวิตเทพจนตาคืนมา โอ้ยเทพเลยในนาเลยฮะตอนนี้เอาเบิร์ตีนตาย ตายแน่ๆแล้วคนเลย ไม่รอดแล้วเดี๋ยวนี้ ชีวิต โอ้ยออกทั้งหมดเลย หรือเส้นฮอตไลน์เหรอในใช่นี่ ตายหนาเลยตอนนี้ โอ้นี่น่าเลย อนาถแท้ฮะเอาเถอะ ต้องจบลงแค่นี้แล้วนะ
20 seconds.